อยากย้อนเวลากลับไปอยู่ตรงที่เก่า อยากจะทำให้เรื่องของเราดีกว่านี้ อยากย้อนคืนวันเวลา ให้เธอและฉันมีวันที่แสนดี ให้เวลานี้มีเพียงแต่เรา เหมือนเคย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ฉันชื่อจูน ส่วนข้าวปั้น คือชื่อของสุนัข ที่ฉันได้มาในวันครบรอบ2 ปีของฉันกับไอซ์ ไอซ์น่าจะซื้อมันมาเพราะฉันเคยบ่นว่า อยากเลี้ยงน้องหมาน่ารักน่ารักสักตัว จำได้ว่าตอนนั้นเราสองคนสัญญาว่า จะดูแลข้าวปั้นให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ หลังจากวันนั้น เราสองคนก็ยังคบกันต่อมาเรื่อยๆ ผลัดกันเอาไปเลี้ยงไว้ที่บ้านบ้าง เลี้ยงไว้ที่หอบ้าง เวลาไปเที่ยว ฉันกับไอซ์ก็จะพาข้าวปั้นไปด้วยเกือบทุกที่
จะพูดอะไรอ่ะ
นั่นน่ะดิ
ร้อนเนาะ
ร้อน
ให้มาทำอะไรก็ไม่รู้
ร้อนร้อน เหนื่อยอะนี่เหนื่อยอะนี่
หน้าเต็มจอเลยอ่ะ อ่านไปอ่านไป เหนื่อยเปล่า
สุดๆครับ
ทำไมไอปากใหญ่จังอะ
โอ้ยเจ็บ เอาไว้ผู้สาวหลงรักกันนี่
โอ
มันเต็มน้ำเต็มเนื้อ
้ อ๋อ
ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะดีนะ แต่วันหนึ่ง ฉันก็จับได้ว่า ไอ้นอกใจ ฉันคิดว่าการที่ฉันเอาข้าวปั้นไปทิ้งนั้น ฉันทำถูกแล้ว เพราะจะได้ลืมผู้ชายแย่ๆแบบไอไปซะ แต่พอได้ลองมาคิดทบทวนดูแล้ว ฉันก็พบว่ามันผิดมหันต์ ข้าวปั้นไม่ได้ผิดอะไรเลย ฉันเลยกลับไปตามหาข้าวปั้น
เฮ้ย ข้าวปั้น
ตามหามันจนเจอ และตัดสินใจใหม่อีกครั้ง ว่าถึงแม้ไอซ์จะไม่รักฉัน แต่ฉันก็ยังสามารถมอบความรักให้ข้าวปั้นได้ ฉันจะเริ่มต้นใหม่กับสุนัขตัวเดิม เพราะว่าไม่มีใครไม่ถูกรัก แม้จะเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆก็ตาม